มาดูแผนการเทรดทองคำนะครับในเช้าวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาเนาะในส่วนของวันนี้นะครับอ่ะ เมื่อวานนะครับเมื่อวานพี่สมิงให้ เก็บตรงปลายนะครับตรงปลายเอา กดผิดไม่เป็นไร นะครับ อ่าเมื่อวานพี่สมิงให้เก็บตรงปลายตรงนี้เนาะเนี่ยตรงนี้นะครับบอกว่า same high มันจะมีสะบัดนะครับก็จะสะบัดจริงๆนะครับสะบัดรอบหนึ่งเนาะทีนี้นะครับทีนี้ เราจะหาจุดเข้าตรงไหนเพิ่มนะครับจุดเข้าตรงไหนเพิ่มตรงนี้นะครับอืม ทองคำเมื่อวานเราเก็บกันตั้งแต่เจ็ดห้านะครับเจ็ดห้าไป ที พี อยู่เก้าหกก็ประมาณ สามพัน จุดนะครับอ่าประมาณ สองพัน สามพัน จุดเนาะก็ วันนี้นะครับมาหาจุดเข้ากันก่อนว่าตรงนี้นะครับมันเข้าตรงไหนได้เนาะ ทีนี้นะครับทีนี้เรามาดูจุดเข้าหลักๆของ อ่า ของกราฟแล้วกันนะครับอ่า Time Frame Day ตรงนี้นะครับมัน sideway มหาศาลเลยนะครับฉะนั้นอืม กราฟตรงนี้นะครับมันทำ false break คืนโซนนะครับฉะนั้นจุดที่เรารอเข้าจะเป็นราคาเดิมนะครับในถ้าถ้ามองใน Time Frame Day นะ จะเป็น เจ็ดสองเจ็ดห้า อ่าราคาเดิมเลยนะครับในที่เราเล่นเมื่อวานกันเนาะทีนี้ ดูสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงตรงนี้นะครับ อืม ตรงนี้มันจบห้าแล้วนะครับราคาเดิมอาจจะ เสี่ยงไปหน่อยนะครับใน Time Frame Day นะ แต่ถ้ามันเป็น false break คืนโซนอ่าอันนี้ก็เป็นได้นะครับแต่พี่สมิงมองว่า ถ้าจะเล่นแบบนั้นอ่ะไอเนี่ยมันจบห้านะครับมันจบห้ามารอราคาเนี้ยน่าจะสวยกว่าเนี่ย นี่นะครับมารอเส้น เส้น verse เส้นเนี้ยนะครับเส้น verse เส้นเนี้ยก็ราคาน่าจะอยู่ประมาณ อันเนี้ยมันมองหนึ่งจบห้าถ้าหนึ่งจบห้ามันจะย่อสองค่อนข้างลึกนะครับ สองค่อนข้างลึกแสดงว่าตรงเนี้ยนะครับไอ้ตรงเจ็ดสองเจ็ดห้าเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้นะครับตรงนี้มันจะใช้ไม่ได้ละนะครับทีนี้ เรามากาง Fibo test ดีกว่าว่าเราจะ ต้องย่อราคาไหนนะครับ ขอเอา Fibo ขึ้นมาหน่อยนะครับอ่า เอ่อ Fibo นี้ค่อนข้างย่อลึกนะอ่าย่อลึกเนี่ยเราจะต้องพิจารณาราคาโซนนี้ เพราะว่า หนึ่ง มันจบ ห้า ทองจะย่อลึกนะครับ อ่า ทองจะย่อมาโซน เจ็ดสิบสาม กับ อ่า ยี่สิบสองถึงสามสิบ นะครับ ฉะนั้น ทองมันมองแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพี่สมิงลบไอ้นี่ก่อน เอ้ย อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ เราได้กรอบราคาละ ยี่สิบสองถึงสามสิบ นะครับ ลืมกด select ออกนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบ นะครับ ถึง สามสิบ ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะ โซนนี้เนาะ ทีนี้โซนนี้มันมีอะไร support อ๋อ มันมี trend line ที่ยังไม่ได้รับคนอยู่เส้นหนึ่งนะครับ อ่ะ พี่สมิงเอา trend line ขึ้นมา เนี่ยมันจะเป็น double cross ตรงนี้พอดีนะครับ เนี่ยมันจะเป็น double cross ตรงนี้พอดีนะครับ ฉะนั้น วันนี้นะครับอาจจะต้องเล่นหน้า sell ก่อน แต่ว่าเล่นหน้า sell มันกดตรงนี้ไม่ได้นะครับ มันกดตรงนี้ไม่ได้ มันจะต้องรอ รอกราฟเขาตั้งเสียตรงนี้ ตั้ง head and shoulder ตรงนี้นะครับ แล้วค่อยกดหน้า sell ลงมานะครับ มัน มันจะไม่สามารถกด กดเลยได้นะ ส่วนขา buy ตรงนี้นะครับ ขา buy ตรงนี้มันตั้งได้เลยนะครับ อ่า ตรงนี้มันตั้งได้เลยเนาะ เดี๋ยวพี่สมิงอัดหลอดกันเนี่ยขา buy ตรงนี้มันตั้งได้เลยนะครับแต่ขา sell ยังตั้งไม่ได้นะ ขา sell ต้องต้องรอนิดหนึ่งนะครับ รอเขาลงมาเสียโครงสร้างตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้ง head and shoulder แล้วก็ลงมานี่นะครับ อันอันนี้ขา sell ยังตั้งไม่ได้นะครับ ต้องรอนิดนึงเนาะ ทีนี้ขอดูใน time frame อ่าหนึ่งชั่วโมงแล้วกันนะครับหนึ่งชั่วโมงอ่าหนึ่งชั่วโมงถ้าจะเล่นตรงนี้นะครับ ถ้าจะเล่นตรงนี้มันจะต้องรอเนี่ยนะครับ รอเนี่ยแล้วก็ ที พี สั้นๆก่อนนะครับ ที พี สั้นๆก่อน เล่นเล่นสั้นๆก่อนได้ แล้วก็ถ้าจะรออันนี้ก็ต้องรอเสียโครงสร้างตรงนี้นะครับ รอเสียโครงสร้างแล้วขึ้นไปเก็บโซนนี้ อันนี้จะสวยกว่านะครับ แล้วก็ลงนะครับใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ต้องรอดูโครงสร้างอีกทีหนึ่งนะ ยังไม่สามารถกดเลยได้ แต่ขา buy ตั้งรอได้เลย เพราะว่าโครงสร้างเขาชัดเจนละนะครับ ทีนี้ อืม มันมอง sell เลยไม่ได้นะครับ ไม่ได้ เอ็ม สิบห้า ก็ไม่ได้ เอ็ม สิบห้า ถ้าจะรอเล่นก็ต้องรอเหมือนเมื่อกี้ รอหนึ่งชั่วโมงนะครับ ต้องรอนี่ ขึ้นมาโซนนี้นะครับ โซนนี้ แล้วก็ เอส แอล ที่ยอดนะครับ อ่า อันเนี้ย sell แล้วก็ลงมานะครับ อ่า ก็วันนี้แผนการเทรดน่าจะมีประมาณนี้ในส่วนของทองคำเนาะ ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวพี่สมิงขอตั้ง sell limit เย่แล้วกันนะครับ อ่า เอส แอล ที่ยอดนะ เอส แอล ตัวนี้นะครับ ขา sell ต้องมี เอส แอล เสมอนะครับ ประมาณ สามสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็ เอส แอล ตรงนี้นะครับ อันเนี้ยไม้ ไม้ไม่ต้องเยอะนะ ไม้เบาๆนะครับ ตั้งแค่สองไม้พอนะครับ เพราะว่าขา sell มันเป็น correction เป็น wave สองนะครับ มันจะเล่นยากนิดหนึ่งเนาะ อ่ะ อันนี้ก็ตั้งประมาณนี้นะครับ ในส่วนของขา sell เนาะ อ่า หนึ่งไม้ใช้เงินอยู่ประมาณ ยี่สิบ เหรียญ สามไม้พอนะครับ อ่ะ เงินในพอร์ตพอนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ รอเขาแตะตรงนี้นะครับ แล้วก็ย่อวันนี้นะครับ วันนี้มองย่อนะครับ ย่อลงมาหา อ่า แถวๆสองสองสองเก้านะครับ อาจจะย่อลึกนิดนึงนะครับ ในส่วนของตรงนี้เนาะ ก็มันติด same high มันติด V คมด้วยเนาะ ก็มองแผนการเทรดของวันนี้ประมาณนี้นะครับ อ่า หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ